ในวันนี้ฉันจะพูดถึงเครื่องมือการตรวจวินิจฉัย ที่ใช้เมื่อมีการนำรถยนต์เข้าสู่โรงงานของเราในโรงงานของเรา เราเชื่อมต่อเครื่องมือการตรวจวินิจฉัย กับรถยนต์เกือบทุกครั้งที่มีการนำรถเข้ามา โดยทั่วไปเครื่องมือการตรวจวินิจฉัยถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการระบุสาเหตุของความล้มเหลว อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงเราจำเป็นต้องตรวจสอบสภาพของรถ โดยใช้เครื่องมือการตรวจวินิจฉัย โดยไม่ว่าไฟเช็คเอนจินจะติดหรือไม่ก็ตาม ในอดีตเราสามารถทำการตรวจสอบด้วยการส่องทางสายตาเท่านั้น แต่ตอนนี้ ด้วยเครื่องมือการตรวจวินิจฉัย เราสามารถตรวจสอบสิ่งต่างๆ เช่น สภาพของเครื่องยนต์ โดยการควบคุมเซ็นเซอร์ และรับค่าทางตัวเลขได้ นอกจากนี้ โดยใช้เครื่องมือการตรวจวินิจฉัยนี้เราสามารถทำการพยากรณ์พื้นที่ที่อาจสร้างปัญหาในอนาคตได้ และเราสามารถให้คำแนะนำแก่ลูกค้าของเราได้เช่นพูดว่า เรามีความกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับส่วนนี้ของรถคุณ ดังนั้นเครื่องมือการตรวจวินิจฉัย ไม่ใช่เพียงเครื่องมือสำหรับการวินิจฉัยข้อล้มเหลวเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ในการเข้าใจสถานะสุขภาพของรถอย่างเป็นระบบ และให้ข้อเสนอแนะแก่ลูกค้าของเราในทั้งหมด บริการของโรงงานของเรากำลังเปลี่ยนแปลงจากการซ่อมแซมเท่านั้น เป็นการบริการที่เน้นการนำเสนอแบบข้อเสนอที่เราคิดร่วมกับลูกค้าของเรา